สำหรับคนที่มีคำถามนะครับว่า Artifact เซตใหม่ของ Arlecchino เนี่ยมันคุ้มที่จะฟาร์มหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมก็มีคำตอบมาให้แล้วนะครับ โดยผมเนี่ยบังเอิญโชคดีนะครับ ไปได้ status ที่มันโอเคมากเลยนะ Artifact เซตนี้เนี่ย มันก็จะมีเซต4ชิ้นที่มันพิเศษมากสำหรับ Arlecchino นะครับ โดย คุณสมบัติของมันเนี่ย เมื่อค่าบ่วงพันธะชีวันเพิ่มขึ้นหรือลดลง ตัวละครจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 18% นะครับ และสามารถซ้อนทับได้ 3 ครั้งนะ ซึ่งมันจะแตกต่างจากเซต Gladiator นะครับ เพราะว่า Gladiator เนี่ย มันจะ ให้ความเสียหายอยู่ที่ 35% นะครับ ต่างกัน 19% นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเซตใหม่อ่ะมันจะเข้ากับ คนที่มีประจำตัวแบบสุดๆเลยนะครับ แล้วมันจะแรงมากๆนะ แรงขนาดไหนเดี๋ยวไปทดสอบกันนะครับ โอเคครับ ต่อไปก็มา test เป็นเซต Fragment of Harmonic นะครับ ผมจะเริ่มจากการกดบ่วงก่อนนะ กดบ่วงเสร็จแล้วเนี่ยมาดูที่ status กันนะครับ รับเซต Fragment of Harmonic เนี่ยผมก็ทำพลังโจมตีได้อยู่ที่ 2,400 นะครับ แล้วก็ความแรงคริอยู่ที่ 184 นะครับ อาวุธประจำตัว พรสวรรค์อยู่ที่เลเวล 9 นั่นเองนะ แต่ว่าอัตราคริจะค่อนข้างน้อย ฉะนั้นผมจะกินอาหาร buff cri สักหน่อยนะครับสำหรับเซตนี้เนี่ยเซต ใหม่นะครับ
Staring into my eyes is ill-advised.
มันจะ มีข้อ เสียอยู่นิดนึง
I can't promise you'll like what you see.
ก็คือมันจะแรงช่วงปลายนะ จากการซ้อนทับกันครั้งที่ 3 นะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะตีบอสไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็มาดูว่า damage ที่แรงที่สุดนะครับ มันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะ โอเค แต่ว่าช่วงต้นๆเนี่ย มันจะแรงสู้ Gladiator ไม่ได้ จนกว่าจะได้ stack นะครับ อันนี้ stack อันที่ 2 จะเริ่มแรงแล้วนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่แรงที่สุดนะครับ 58,000 จุดนี้จะเป็นจุดที่แรงที่สุดนะครับ 58,000 จะเห็นว่าอยู่ที่ประมาณ 58,000 นะครับ ครับ และทีนี้ก็จะเปลี่ยนไปเป็นเซต Gladiator นะครับ พลังโจมตีก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะครับ อยู่ที่ 2,400 กลางๆนะ ก็ความแรงคิก็หนีไม่ห่างกันมากนะครับ อยู่ประมาณ 1-2% นั่นเองนะ ส่วนอัตราคิไม่เกี่ยวอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ จากการสรุป damage นะครับ ก็จะเห็นว่าเซต Gladiator เนี่ย มันก็จะตีเบากว่าเซตใหม่จริงๆนะครับ โดยที่เซตใหม่เนี่ย หลังจากที่ได้สร้างค่าบ่วงพันธชีวันไป 3 ครั้งแล้วเนี่ย มาแรงขึ้นนะครับ damage สูงสุดของเซตใหม่ที่ทำได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 58,000 นะครับ ในขณะที่ damage จากเซต Gladiator เนี่ยจะอยู่ประมาณ 50,000 นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยเงื่อนไขของเซตใหม่มันจะยากกว่านะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยเอาเซตใหม่เนี่ย ยำหา status ที่แรงที่สุดนะครับ แล้วเดี๋ยวมาลองเล่นแบบเต็มทีมให้ดูนะครับ ว่ามันจะแรงได้ขนาดไหนนะ
Pathetic. Strike dead. Absurd! The eye sweeps the land.
Only emptiness awaits.
ต่อไปผมจะมาลอง test อาวุธนะครับ เริ่มจากอาวุธ Deathmatch นะครับ นี่ Deathmatch นะครับ จะมาลอง test กับ dungeon นี้แล้วกันนะ เพราะว่ามันมีบอสตัวใหญ่ดี 2 ตัวนะครับ จะได้ไม่งงนะ โอเคครับ ต่อไปรอบ2ก็จะเปลี่ยนอาวุธจาก Deathmatch มาลองเป็นโฮมาแล้วกันเนาะ โฮมาแล้วกันนะ โฮมา มาดู status โฮมานะครับ โฮมาเนี่ย อัตราคีอยู่ที่ 52% ความแรงคีโคตรเยอะเลย <laughs> ความแรงคีโคตรเยอะ
What could the children?
แต่มันจะตีไม่ติดคีเอาสิ เพราะฉะนั้นผมจะขอลอง buff อาหารหน่อยแล้วกันนะ นี่ครับ ต่อไปจะเป็นอาวุธประจำตัวแล้วนะครับ นี่อาวุธประจำตัวก็ โอเคครับสำหรับการสรุปในครั้งนี้นะครับ Arlecchino ท่านพ่อนะครับ เป็นตัวละคร damage ที่แรงจริงๆนะครับ แล้วก็มันสามารถทำ damage ได้ 80,000 90,000 แสนหนึ่งเนี่ย เป็นเรื่องปกติมาก และในการทดสอบที่ผมแสดงให้ดูนะครับ มันก็ไม่ได้ผสมธาตุเลยนะครับ เล่นแค่ธาตุไฟอย่างเดียว ซึ่งถ้าเกิดว่าเล่นกับ นายน้อยเล่นกับเย่หลานนะ มันก็จะแรงได้มากกว่านี้อีกครับ ส่วนเรื่องของอาวุธและ Artifact นะครับ อาวุธเนี่ย อาวุธ Battle Pass Deathmatch ก็แรงพอที่จะจบคอนเทนต์ได้ง่ายๆแล้วนะครับ ส่วนใครที่จะใช้โฮมา ผมมองว่ามันค่อนข้างใช้ยากนะ แล้วก็ไม่ค่อยคุ้มนะครับ ถ้าเกิดว่ามี Deathmatch กับโฮมาเนี่ย Deathmatch อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ โฮมาก็ไปให้คนที่เหมาะใช้ดีกว่านะ เพราะหลังจากที่ได้ลอง test อาวุธโฮมานะครับ มันแรงกว่า Deathmatch ไม่มากเลยนะครับ แต่หลังจากที่เอาโฮมามา test กับอาวุธประจำตัว Arlecchino เนี่ย โอ้โห คนละเรื่อง คนละเรื่องจริงๆนะครับ เพราะว่า มันจะเพิ่มค่าบ่วงนะครับ ซึ่งยิ่งบ่วงมันได้เยอะขึ้นเนี่ย มันก็จะตีแรงขึ้นนะครับ และทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ใครที่มีอาวุธประจำตัวเนี่ย ก็อยากจะแนะนำให้ใช้ Artifact Set ใหม่นะครับ มันจะแรงกว่า Gladiator อยู่ประมาณหนึ่งเลยนะ แต่ก็มีข้อเสียที่มันจะต้องเก็บ stack การเก็บบ่วงพันธชีวันนะครับ ซึ่ง ก็มีข่าวแว่วมานะว่า ตัวละครใหม่ซิกวินนะ มันจะมาช่วยในการเก็บ stack ของบ่วงพันธชีวันได้ง่ายขึ้นนะครับ และอาจจะไม่ได้มีแค่ตัวเดียวด้วย ผมว่าอนาคตก็อาจจะมีการเล่นค่าบ่วงนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ เราวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ลาไปกับบ้านแสนอบอุ่น ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ